ยกเลิกปักหมุดแผนที่นะคะ ปรับระบบให้ง่ายขึ้นนะคะ ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันค่ะ ตรงนี้เพิ่มข้อมูลนะคะ ฉลุยรอรับเลยค่ะ ห้าพัน บาทค่ะ ก่อนติดตามรับชมนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารก่อนใครค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ท่านสามารถกดไลค์ได้ที่ Facebook นะคะ ที วี สีไทยค่ะ จะได้ข้อมูลข่าวสารดีๆ เช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ที วี สีไทยนะคะ กับปุ้ยเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้มีข่าวสารสาระความรู้ดีๆค่ะ เกี่ยวกับเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ เขาได้ปรับระบบให้ง่ายขึ้นนะคะ จากเดิมนะคะที่ต้องปักหมุดแผนที่ค่ะ ค่อนข้างลำบากกับพี่น้องคนไทยหลายๆคน เขาก็เลยยกเลิกตรงนี้ในการปักหมุด ก็เลยต้องให้กรอกข้อมูลเพื่อแก้ไขตรงนี้แทนค่ะ โดยที่เราไม่ทิ้งกันในกรณีตรงนี้นะคะ กระทรวงการคลังค่ะ ได้ระบุว่าวันนี้เป็นวันแรกนะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ กระทรวงการคลังได้ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะ ไปแจ้งกลุ่มสีเทาให้เข้ามาส่งข้อมูลเพิ่มเติม เพื่อกระทรวงการคลังพิจารณาว่าจะผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทหรือไม่ค่ะ ด้วยกลุ่มสีเทาก็คือหมายถึงนะคะ กลุ่มที่ต้องส่งข้อมูลเพิ่มเติม ถ้าเกิดใครไม่รู้อะไรคือกลุ่มสีเทา เพราะบางครั้งเพิ่งเข้ามาครั้งแรกก็งงว่าเอ๊ะ เงิน ห้าพัน รับกันยังไง เพราะตรงนี้ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ ท่านสามารถลงทะเบียนได้ที่ ดับเบิลยู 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 นะคะ เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ค่ะ โดยตรงนี้นะคะ เขาจะปรากฏช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ในเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ค่ะ ได้เพิ่มปุ่มข้อมูลนะคะ โดยให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเท่านั้นนะคะ คือใครที่มีสถานะที่เขาขอมาให้ส่งข้อมูลเพิ่มในกลุ่มสีเทานี้ค่ะ ท่านต้องไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เพื่อที่เขาจะได้พิจารณาค่ะ แต่ภายหลังนะคะ เข้าไปกรอกข้อมูลก็มีเสียงบ่นกันมากมายนะคะ ว่า เอ๊ะ ปักหมุดก็ไม่ได้ ทำยังไงก็ทำไม่ได้ สถานที่ทำให้ทำให้รายการไม่สำเร็จตรงนี้ ส่งผลให้เกิดการบ่นมากในโลกโซเชียลจำนวนมาก แล้วก็ เอ๊ะ เขาก็เลยมีวิธีการแก้ไขตรงนี้ค่ะ ด้วย เอ่อ ล่าสุดนะคะ ได้มีการยกเลิกตรงปักหมุดออกไป ซึ่งทำให้สามารถทำรายได้สำเร็จและง่ายขึ้นนะคะ มาฟังให้จบวิธีการและขั้นตอนค่ะ ก็คือสำหรับขั้นตอนนะคะ ก็คือท่านเข้าไปตรงที่เพิ่มข้อมูลนะคะ โดยอันดับแรกนะคะ คลิกตรวจสอบสถานะค่ะ โดยท่านเช็คก่อนนะคะว่าสถานะสถานะตอนนี้ของท่านเป็นแบบไหน ถ้าเขาให้ท่านนำส่งข้อมูลเพิ่มตรงนี้ค่ะ ก็คือให้กลับไปทำรายการโดยเข้าไปในข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเติมเท่านั้นในตรงนี้ค่ะ โดยถ้าท่านคลิกไปตรงนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มสีเขียวๆนะคะ ถ้าเกิดเข้าไปในหน้าเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันนะคะ เหมือนที่ดิฉันโชว์ให้ที่หน้าจอนะคะ ท่านก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปเสร็จแล้ว ให้ท่านอ่านเงื่อนไขพร้อมคลิกยินยอมนะคะ เพราะว่าก็จะมีให้ความยินยอมในการให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติม ให้ท่านเช็คถูกเข้าไปนะคะ ว่าข้าพเจ้าอนุญาตให้กระทรวงการคลังนะคะ รวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวแก่หน่วยงานรัฐ หรือผู้จัดทำระบบให้กระทรวงการคลังนะคะ เพื่อประโยชน์ในการดำเนินมาตรการ ข้าพเจ้าได้อ่านเข้าใจรายละเอียดและยอมรับความยืนยันข้างต้นนี้ค่ะ ท่านก็อ่านรายละเอียดให้ดีๆก่อนนะคะ ว่า ทำไมถึงต้องคลิกยืนยันตรงนี้ค่ะ เมื่อคลิกยืนยันเรียบร้อยนะคะ ระบบก็จะให้เข้าไปเพิ่มข้อมูลในการระบบแจ้งนะคะ ก็คือให้ท่านใส่หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักค่ะ ต่อไปอาชีพที่ท่านลงทะเบียนไว้นะคะ ท่านลงทะเบียนอาชีพอะไรไว้ เช่น ขับรถมอเตอร์ไซค์หรือค้าขายร้านอาหารท่านก็กรอกตรงนี้ไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เลือกข้อมูลที่ตรงกับท่านนะคะ ว่าท่านไม่มีนายจ้างตรงนี้หรืออะไรนะคะ ท่านก็เลือกไปหนึ่งหัวข้อหนึ่งนะคะ สมมุติว่าท่านไม่มีนายจ้าง ท่านก็เลือกว่าไม่มีนายจ้าง หัวข้อที่สองเขาก็บอกว่าท่านเป็นเจ้าของกิจการหรือลูกจ้าง ถ้าท่านเป็นลูกจ้าง ท่านก็เลือกว่าลูกจ้าง ถ้าท่านเป็นเจ้าของกิจการก็เลือกเจ้าของกิจการนะคะ ข้อสามค่ะ ท่านประกอบอาชีพจังหวัดไหนคะ คือท่านอยู่จังหวัดไหนที่ประกอบอาชีพ เช่นเชียงใหม่ท่านก็เลือกจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะมี ลูกศรเลื่อนลงมาให้ท่านเลือกตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็สี่ก็จะประมาณถามว่าประเภทสินค้าที่ขายค่ะ ก็คือเป็นเครื่องดื่มร้านกาแฟและหรือเบเกอรี่หรืออะไรตรงนี้เลือกให้ดีๆค่ะ ข้อห้านะคะ เขาถามว่าท่านได้รับผลกระทบจากสถานการณ์สถานการณ์โควิดอย่างไรบ้างค่ะ เขาก็มีลูกศร drop down ท่านก็เลือกดูนะคะ เช่นปิดร้านชั่วคราวไม่มีรายได้ตรงนี้ค่ะ ท่านก็เลือกข้อตรงนี้ไป มาดูข้อหกเลยนะคะว่ามีการจดทะเบียนการค้าหรือไม่ ถ้าท่านไม่ได้จดทะเบียนการค้าท่านก็เลือกที่ไม่ได้จดทะเบียนการค้า หรือท่านจดทะเบียนการค้าท่านก็เลือกนะคะ ซึ่งจะมีแอลูกศรนะคะ เลื่อนให้ท่านเลือกค่ะ มาดูข้อที่เจ็ดนะคะ รายได้ก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงจากรัฐบาลค่ะ ก็คือจะมีรายได้ท่านเลือกค่ะ คือ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน หรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่น ตรงนี้ ท่านก็เลือกรายได้ว่าท่านอยู่ในเกณฑ์ลำดับตรงไหนเลือกให้ถูกนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมีการพิจารณาให้ถูกต้องค่ะ มาดูข้อแปดกันเลยนะคะ ลักษณะการรับเงินของกิจการก่อนสถานสถานการณ์โควิด สิบเก้า คือท่านได้รับเงินแบบไหน ได้รับเป็นเงินสดและและ คิว อาร์ Code หรือรับเป็นเงินสดหรือได้เป็นเช็คหรือเอ่อเป็น สลิปเงินเดือนตรงนี้ค่ะ ท่านก็กรอกให้รายละเอียดให้ครบถ้วนตรงนี้นะคะ ก็มีให้ลูกศรให้ท่านเลือกเช่นเดียวกันค่ะ มาดูข้อ เก้า เลยนะคะ ก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงจากรัฐบาล ท่านเปิดร้านกี่โมง ท่านก็เลือกเวลานะคะ แปดโมง เก้าโมง ห้าโมง แล้วแต่แต่ละท่าน ว่าท่านเนี่ยค่ะ ก่อนเกิดการปิดสั่งร้านเนี่ย ทางร้านเปิดกี่โมง ตอบให้ถูกต้องนะคะ มาดูข้อ สิบ ก่อนเกิดคำสั่งปิดกิจการที่เสี่ยงจากรัฐบาล ท่านปิดร้านกี่โมง ถ้าท่านปิดร้านอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามทุ่มก็ก็พิมพ์ไป ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงนี้ค่ะ ข้อ สิบเอ็ด นะคะ ลักษณะการบริการให้ก่อนเกิดโควิด คือ ตอนเนี้ยท่านลักษณะการให้บริการเป็นการสั่งกลับบ้านหรือซื้อเท่านั้นหรือนั่งที่ร้านหรืออะไรเนี่ยค่ะ ก็จะมีลูกศรให้ท่านเลือกนะคะ ข้อ สิบสอง ค่ะ จำนวนโต๊ะที่นั่งในร้านก่อนเกิดสถานการณ์ก็คือ ถ้าท่านมีโต๊ะท่านก็บอกไปว่ามีโต๊ะ ไม่มีโต๊ะก็ไม่มีโต๊ะตรงนี้ค่ะ ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด ข้อ สิบสาม นะคะ สิบเก้า สถานที่ค้าขายท่านอยู่ที่ไหนคะ ท่านก็เลือกไปตลาดนัด โรงอาหาร ศูนย์อาหาร ร้านทั่วไปก็ลองเลือกแอโร่ตรงนี้ดูค่ะ ข้อ สิบสี่ นะคะ ต้นทุนในการประกอบกิจการ ต้นทุนวัตถุดิบของท่านมีหรือไม่มีท่านก็ตอบตรงนี้นะคะ ถ้ามีก็ตอบว่ามี ไม่มีก็ตอบไม่มีค่ะ ข้อ สิบห้า ต้นทุนในการประกอบกิจการ ต้นทุนค่าจ้างพนักงาน ถ้าท่านไม่มีลูกจ้างท่านก็บอกไม่มีนะคะ ถ้าท่านมีก็บอกมีค่ะ ข้อ สิบหก นะคะ ต้นทุนในการประกอบกิจการ ค่าจัดส่งให้กับลูกค้ามีหรือไม่มี ข้อ สิบเจ็ด ต้นทุนในการประกอบกิจการ ค่าเช่ามีหรือไม่ ถ้ามีก็บอกไปนะคะว่ามีค่ะ ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า สถานที่ค้าขายเป็นแบบไหน ถ้าท่านเช่าอยู่ท่านก็เลือกเช่าอยู่ ถ้าเป็นของตัวเองก็เลือกเนี่ยนะคะ สิบเก้า นะคะ ปัจจุบันมีบริการจัดส่งอาหารหรือไม่ ถ้ามีตอบว่ามี ไม่มีก็คือไม่มีค่ะ ข้อ ยี่สิบ ก่อนเกิดสถานการณ์โควิด สิบเก้า ท่านซื้อวัตถุดิบบ่อยแค่ไหน ถ้าซื้ออาทิตย์หนึ่งซื้อครั้งหนึ่งก็เลือกครั้งหนึ่ง ถ้าไม่ซื้อก็ไม่ซื้อนะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ท่านซื้อวัตถุดิบที่ไหนบ่อยที่สุด เช่นร้านค้าหรือร้านทั่วไปตรงนี้นะคะ ข้อ ยี่สิบสอง ก่อนเกิดคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงจากรัฐบาลในภายในหนึ่งวัน ขายของได้กี่ชั่วโมง ก็เลือกไปนะคะ ตั้งแต่ สอง ชั่วโมง สาม ชั่วโมง หรือ สาม ชั่วโมง เลือกตรงนี้ไปค่ะ ท่านได้รับรับผลกระทบตั้งแต่เมื่อไหร่ ท่านก็เลือกไปนะคะ ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาตรงนี้ก็เลือกไป ปัจจุบันท่านพักอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ ท่านก็เลือกไปว่า เอ่อ พักอาศัยอยู่บ้าน ผ่อนอยู่อะไรตรงนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็คือกรุณาระบุบุคคลที่อ้างอิงนะคะ ท่านต้องระบุชื่อนามสกุลเบอร์โทร ความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ ระบุให้ครบและถูกต้องด้วยนะคะ เพราะว่าระบุผู้ผู้อ้างอิงเนี่ย ถ้าเขาต้องสามารถติดต่อได้เพื่อตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริงตรงนี้ค่ะ แล้วก็สถานที่ประกอบการอยู่ที่จังหวัดไหนก็เลือกเลยนะคะ จังหวัดนะคะ ตรงนี้เรายืนยันการนำส่งข้อมูลเพิ่มเติม เมื่อนำส่งข้อมูลแล้วจะไม่สามารถนำกลับมาแก้ไขตรงนี้ได้นะคะ ให้เลือกให้ถูกต้องเลยนะคะ แล้วเขาก็มีเช็คเครื่องหมายเช็คถูกสีฟ้าค่ะ เพื่อเพิ่มข้อมูลลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นท่านก็รอนะคะว่าเขาจะอนุมัติหรือไม่อนุมัติตรงนี้ค่ะ กรอกข้อมูลให้ถูกต้องเน้นย้ำตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะเป็นข้อมูลพื้นฐานสำหรับท่านทุกคนนะคะ ที่ลงทะเบียนแล้ว แล้วเขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อที่เขาจะให้เงินท่าน ห้าพัน บาทเป็นจำนวนจำนวน สาม เดือนนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องเช็คให้ดีๆค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารต่อไปค่ะ ดิฉันมีข่าวอะไรดีๆจะมาอัปเดตแล้วจะมาเล่าให้พี่น้องคนไทยฟังให้ทุกคนทราบค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ